Home Solution Center ศูนย์บริการเรื่องบ้านครบวงจรจาก SCG กระเบื้องหลังคาตราช้าง CPAC โมเนีย สีสวย ทนนาน แบรนด์ของเราสร้างสรรค์เพื่อวันของเรา ดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ
กลับมานะกับรายการเกมเนรมิตช่วงที่เราได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ว่าพี่สมศักดิ์กับพี่ไกรวิทย์จะไปเนรมิตลานจริยธรรมที่โรงเรียนวัดอินทร์ข้อมูลปึกเพียบพร้อมทุกอย่าง แต่ไม่ทราบว่า
ครับ
ทีมพี่ติ๊กชีโร่และพี่ต้อชีริกเป็นยังไงบ้างครับ
ทีมของพี่พี่มั่นใจมาก
ว่าอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ คุยเขาเลยมา
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้ อย่าไปสร้างมันเลยอย่าไปสร้างมันเลย
อย่าสร้างอย่าสร้างถ้าเขาสร้างลานจริยธรรม
เรา
เราต้องสร้างลานสาวกอด
โอ้โห
ลานสาวกอดบ้าหรือเปล่าพี่
ฮะไม่บ้า แต่สติไม่เต็ม
เอาจริงๆพี่มันไม่ใช่เพื่อเด็กสิครับลานสาวกอดเนี่ย
ถ้าจะพูดกันจริงๆ
ครับ
เราเองเนี่ย เรามองไว้ที่โรงเรียน สามัคคีวิทยาคำว่าสามัคคีเนี่ยสำคัญมากสำหรับเราเพราะว่านี่คือมิตรภาพระหว่างเพื่อนต่อเพื่อน
อ๋อ
เราเอาสองอย่างเนี่ยมาผนวกรวมกัน
นั่น
ประมวลผลขึ้นมา
ครับ
แล้วก็นำเอาคำคำนี้ที่มีความหมายเนี่ยไปแตกตัว
โอ้โห
เขาเรียกว่า เอาไป
พี่อย่าพูดเยอะเชื่อผมดูภาพเลยดีกว่า
คือจะบอกว่า
ไปดูว่าจะไปสร้างอะไร
เดี๋ยวมวยแมงวัน
ก่อนเลย พี่ต้อและพี่ติ๊กนะครับจะไปโรงเรียนสามัคคีวิทยาภาพจะเป็นอย่างไรดูซิว่าจะเกิดพุทธิไอเดียอะไรเชิญชมครับ
โจทย์เขาบอกให้ ช่วยเรื่องเด็กอ่ะ ทำไมเด็ก ที่ไหนมีเด็กเยอะ
เด็กเยอะๆก็ต้องโรงเรียน
โรงเรียน
เขาบอกให้เราทำกิจกรรมเพื่อเด็กเราก็ต้องทำให้เด็ก มีการรวมตัวกันนะมีความรัก มีความสามัคคี หาโรงเรียนที่ชื่อว่าสามัคคีลอง search ดูสิ
โรงเรียนเนี่ย โรงเรียนสามัคคี โรงเรียนสามัคคีสามัคคี อาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เพื่อนผมครับต้อครับ
โอเคครับผม ยินดีต้อนรับ
อ๋อครับ ผมว่านะ พื้นตรงเนี้ย เวลาเด็ก เวลาตกลงมานะ
อันตราย
อันตรายมาก
ติ๊กที่ผมเล่าว่าโรงเรียนเรานะมีทั้งเด็กพุทธเด็กอิสลามนะครับ
ครับผม
ที่อาบน้ำละหมาดของเด็ก
อ๋อเหรอโอ้โหเป็นส่วนผสมที่ดีมากเลย เฮ้ยโบกมือหน่อยดิ <laughs> อันนี้
นี่เป็นจุดสุดท้ายที่ผมจะแนะนำให้คุณติ๊กชมแล้วก็คุณต้อชมนะครับ
เสียชีพอย่าเสียสัตว์
อย่าเสียสัตว์
สุดยอดสุดยอด
ปีนี้เป็นปี100 ปีลูกเสือไทย ทางโรงเรียนทางคณะครูผมคณะกรรมการสถานศึกษาอยากจะสร้าง อะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับ
นี่เป็นความมุ่งมั่นของผมเพราะว่าผมเองเนี่ยเคยเรียนลูกเสือมาแล้วก็ไปช่วยลูกเสือโลกหลายครั้งคราวนี้ผมจะมาช่วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าอาจารย์เป็นไปได้ไหมถ้าสมมติพอเราทำปั๊บให้มันเป็นรูปเป็นร่างปั๊บเนี่ยคนอื่นมาใช้ได้ด้วย
ได้เลย
เราจะต้องคิดให้เป็นขั้นตอนนะมันก็คือการวาง location ของเครื่องเล่นของอุปกรณ์ มันก็ต่อเนื่องไปถึงเรื่องดีไซน์นะมันก็ต่อเนื่องมาถึงเรื่องการเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมนะแล้วการสร้างบรรยากาศนะ
ก็คือจุดนี้มันสามารถทั้งมีความสนุกนะแล้วก็มีกิจกรรมนันทนาการแล้วก็เป็นเรื่องของ ความรักความสามัคคีแล้วก็ มีโอกาสให้เด็กๆได้แสดงความสามารถ เพราะนั้น เราสองคนช่วยกันทำนี้ ให้เป็นหน้าเป็นตาของโรงเรียนด้วย แล้วก็ ความสุขเนี่ยมันอยู่ที่การให้จริงๆนะ
เมื่อกี้ได้เห็นแล้วว่าเหตุการณ์ที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาเชื้อพอดีอุปถัมภ์ทั้งสองคนเนี่ยเหมือนกับเลือกแล้วล่ะพอไปดูลานกิจกรรมลูกเสือเป็นยังไงครับภาพมันคือไงครับ
เราคิดว่าเราจะทำให้มันเป็นลานกิจกรรมให้ได้นะฮะแล้วก็มีเครื่องเล่นมีอะไรให้มันเหมาะสมกับกิจกรรมของการฝึกลูกเสือ
พี่มีการประชุมกันไหมครับว่าน่าจะทำอะไรครับ
คือแท้ที่จริงแล้วพื้นฐานของชีวิตผมเนี่ย จะ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของลูกเสืออย่างมาก
ครับ
พอผมมาเห็นปั๊บตอนแรกผมก็
ปีนี้ครบ100 ปีลูกเสือโลกด้วย
ใช่ใช่ยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มากแต่เพื่อนต้อเนี่ย เผอิญเขาแคร์เรื่องของเด็กๆเพราะว่าไอ้ตรงหินเนี่ยน่าทำมากนะครับแล้วก็ถ้าผมรู้สึกเหมือนกันกับต้อว่า
เหมือนทีแรกเหมือนที่เห็นนะหมายถึงว่า
สนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่น
มันเล็กเกินไป
อ๋อนี่คือมีการทะเลาะกันเล็กน้อยสับสนนิดหน่อย
เช่นสมมติถ้าเล่นไอ้เขาเรียกอะไรชิงช้าเนี่ย
ครับ
มันโดนกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเกิดอันตรายได้แต่พอมาเห็นลูกเสือปั๊บเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่า ในระยะนี้นะครับในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศไทยของเราเนี่ยได้ขาดความรักความสามัคคี ความเป็น unity ความเป็นหนึ่งเดียว ผมถือว่าอันนี้มันเป็นลักษณะของคำที่มีความหมายนะ
ครับ
คือผมอยากจะได้อย่างหนึงก็คือเด็กๆเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าเขา เวลาเห็นไอ้อะไรที่มันไม่ตื่นเต้นนะเขาไม่สนใจนะมันจะต้องมีอะไรที่เป็นความสนุกเป็นความท้าทาย
ครับ extreme ตื่นเต้นหน่อยอ๋อ
extreme ตื่นเต้น
อยากถามพี่ต้อครับพี่ต้อ
นะ
ครับ
ว่าในฐานะของการเป็นสถาปนิกคือเราต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง
คือมันจะต้องคิดเรื่องของฟังก์ชันว่าส่วนหนึ่งเราใช้ประโยชน์อะไรตรงนั้น
ครับ
สองที่ตามมาก็คือเครื่องเล่นที่เราจะใช้มีอะไรบ้างให้มันเกิดความสนุกสนาน
ครับ ต่อเนื่องต้องต่อเนื่องไหมครับ
นะ ต่อเนื่องนะฮะแล้วทุกอย่างมันก็ออกมาเป็นดีไซน์พอดีไซน์ออกมาเราก็ดูภาพรวมนะว่ามันสมบูรณ์ไหมสิ่งหนึ่งที่เราคิดอยู่ก็คือหนึ่งตรงนั้นมันมีต้นไม้ ผมบอกกับติ๊กบอกห้ามตัดต้นไม้โดยเด็ดขาดเก็บรักษาไว้
เพราะอะไรครับพี่เพราะอะไรครับ
นะเราต้องสร้างสิ่งใหม่ที่เข้ากับของเดิมที่มีอยู่เราต้องเคารพของเก่านะอันนี้ก็คือสิ่งซึ่งเราเถียงกันแต่ว่าในความคิดของผมก็คือผมชอบที่จะทำงานกับติ๊กเพราะติ๊กเป็นศิลปิน
ถูก
ครับ
ผมเป็นสถาปนิกเพราะนั้นติ๊กจะมี action มากกว่า
ช่วงหน้านะครับเราจะมีผู้เชี่ยวชาญมาฝากทีมละ 1ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะรวบรวมกระบวนการคิดดูซิว่าจะทำได้จริงหรือไม่ของพี่ติ๊กนี่สร้างลานกิจกรรมลูกเสือและเนตรนารีฝั่งนี้ลานจริยธรรมดูแตกต่างกันมากดูซิว่าจะทำได้จริงหรือไม่
ครับ ครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะฮะในช่วงของการคิดกับเกมเนรมิต